ใส่ผ้าพันก่อนพี่น้อง กันเสี้ยนไม้ไผ่นะครับ นี่ พี่น้องเคยเฮ็ดบ่ครับ ถ้าเคยเฮ็ดก็สิบ่มาเบิ่งเจ้าเด้ <laughs> สิว่า พี่น้องมีความรู้แน่นอนคลิปนี้ นี่ครับ ผมกันเสี้ยนไม้ไผ่เด้อเนี่ย โอ้ ซื่อว่าคนถนัดซ้ายเนาะ คือว่าไปต่อยมวยเนี่ยถนัดซ้าย มัดหนัก หาพี่น้องได้แล้วครับเนี่ย พัน หลังจากนั้นพี่น้องครับ ได้ไม้ไผ่งามๆ มาครับ เพิ่นเอิ้นไม้ไผ่บงเด้อ นี่ แต่อยากให้มันโล่งนะครับ ผ่าปั๊วเดียวแตกนะครับ ตัดมาก็จุ่มน้ำซะก่อนพี่น้อง เอาแช่ไว้ในน้ำนะครับ ให้มันกรอบ คือกันกับอันผลหมากรากไม้นะครับ พี่น้อง เอาไปใส่ในตู้เย็น เวลาเคี้ยวเย็นๆ มันก็สิดังกรอบเนี่ย นั่น โล่งบ่พี่น้อง ไม้ไผ่บงนี่คือว่าต้นฉบับก็คือเฮ็ดตอกมัดกล้านะพี่น้องนะ เฮ็ดตอกมัดกล้าได้เลย คือเรา คือจักแล้ว จักตอกแล้วแล้วเนี่ยก็ เอาไปมัดกล้าได้เลยครับพี่น้อง ยุคนั้นเนาะ ยุคดำนานะพี่น้องนะ นี่ครับ คือความละเอียดให้สอใส่มันได้จังในระดับก่อน นี่พี่น้อง ในระดับแล้วก็จักเลยบัดนี้ จักตอกเนี่ยสำหรับผู้ที่สายตาดีนะพี่น้องนะ ประมาณก็เริ่มลดลงมาหลายเติบ บ่คือเก่าพี่น้องครับ อายุหลาย ผ่าอีกครับ จักหน่อยมันกว้างโพด นี่ครับ ผมอยากยาวๆ จักหน่อยสายตา แต่ว่ามามัดบ่มักนุ่มปานใด เพราะว่างานที่เอาไปมัดนี่บ่แม่นมัดกล้านะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิขาด ส่ำนี่พอดีพี่น้อง แป๊บหนึ่งเด้อ จูข้าวกัน นึ่งข้าวนำตัวนี้พี่น้อง นึ่งข้าวนำ นึ่งข้าวเตาถ่าน โอ้ <laughs> นึ่งข้าวเตาถ่าน เตาไม้ เตาฟืน นี่ครับ พี่น้อง นี่ผลงานของผมแหละ นี่ครับ นี่คือมัดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ครับ มัดไปทางนี้เด้อพี่น้อง หมุนติ้วติ้วติ้วแล้วก็เหน็บไว้แล้ว พันตรงส่วน ตรงส้นมันเนี่ย นี่ครับ อย่าให้มันเลยส้นเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันมัดส้น ส้นนำ คือส้นตอกนะพี่น้อง ให้รัดตรงนี้ รัดตรงนี้นี่ครับ ส้นที่เฮาหมุนไปปิ๊บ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  แล้วก็มือพัน แล้วก็ตืด แล้วก็กดไว้ แล้วก็ตืด กดไว้ เอาส่ำใด หรือสิยาวส่ำนี้ก็ได้ ถ้าเฮาไปใส่ในครัวเรือนก็ได้ หมายถึงว่ามัดมาอีกก็ได้ครับ หรือว่ามันบ่ต้องใส่ตอกก็ได้ หาหนังยางครับ มารัดแล้วก็กวาดหยากไย่แมงมุมได้เลยพี่น้องครับ เนี่ย นี่แล้วแล้วเด้อ เพราะเฮือนผมมันเป็นเฮือนมุงกระเบื้อง แล้วก็ข้างในมันสิเป็นฝ้าแขวนนะครับพี่น้อง แล้วก็มันสิมีเจ้าแมงมุมนะพี่น้อง มาทำรังทำหยังเฮ็ดอยู่หั่นล่ะ ผมก็ต้องทำความสะอาดตลอดนะ แต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งนะ แมลงมุมมันก็มาอยู่แล้วมันก็กินยุงได้อะพี่น้องครับ ยุงเข้าไปในเฮือนก็เสร็จเขาเจ้าเลย ก็เสร็จแมงมุม เจ้าแมงมุม ก็มีประโยชน์อยู่เด้ แมงมุมก็ได้ ถ้าบ่คิดหยังหลายหวาพี่น้องครับ เราใช้วิธีรัดสำรองไว้ก่อน ก็คือรัดหลวมๆไว้ นี่ครับ ตัวนี้ไม่ได้เอานะ หรือจะเอาเหรอ ไม่เอา คือรัดอันนี้ไว้ก่อน รัดให้มันเคลื่อน คือแล้วได้ตำแหน่งยัง ได้ละ หลังจากนั้นเราก็รัดเลย รัดจริง โอ้ เนื้อที่ไม่พอ อ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า นี่ครับ ยังไงเนี่ย อ่ะ ตรงนี้เลย นี่ อ่ะ นี่ครับ ดึงมา ทอให้ ทอหรือยัง ทอแล้ว โอ้ ไม่ได้ ต่อแข็งไป นี่ นี่ ดังสักอีดอีดเลย นี่ครับ นี่ครับ ดูตำแหน่งให้ดีพี่น้อง ชึบ นี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็ รัดต่อไป อย่าให้หลุด ส้นนะ คือส้นตัวนี้ นี่ครับ ดึงเข้ามากอดเลย แน่น เพราะว่าต้นคันมอนนี่ ผมตากแห้งไปสองแดดหรือว่าสามแดดกันเลย ทั้งแดดทั้งลมเลย หน้าหนาว นี่ก็รุ่นใหญ่พี่น้อง รุ่นใหญ่นี่ก็จะทำอะไรดีล่ะ เอาไปประดับ ไปประดับเป็น อะไรเข้าดาวปีใหม่ ทาสีทาอะไรก็ได้ สำหรับงานออกงานแบบ งานบูธ งานช็อป ไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะต้นคันมอนเนี่ยพี่น้อง หาต้นที่ตรงๆถ้าไม่ตรงเราก็มาดัดตอนที่ตัดมา นี่ครับ ส้น เหน็บไว้ เอาตอกเส้นที่สอง มารัดต่อ ดึงแรงๆ นี่คือผมใช้มือนะแต่ถ้าใช้เท้าก็ได้ จะแน่นกว่าใช้เท้าเหน็บกับพื้น นี่ครับ ถ้าตอก ไม้ไผ่บงนี่ ไม่มีทาง มีแต่แห้งแล้วก็เหนียวนะครับอยู่กับไม้เขาเลย นี่ครับ นี่ นี่ครับเรียบร้อย อีกเส้นเดียว เอาระหว่างเดียว นี่ครับ นุ่มนะไม้ไผ่นี่นุ่มเป็นตอกเป็นอะไร ดึงให้แน่น ครับ ดึงอย่างนี้ก็ได้กดสองมือ นี่ดังซะแน่นเลย นี่ครับพี่น้อง กดไว้อย่าให้มันเลื่อน นี่ แล้วก็หมุนหมุน หมุนอย่างเงี้ย หมุนแล้วก็เหน็บ นี่เหน็บ อีกอันหนึ่ง อันสำรอง สำรองอย่าเพิ่งไปแกะ นี่ครับอันสุดท้ายพี่น้องครับ เอางามๆเลยสุดท้ายเนี่ยประมาณนี้ นี่ครับ อันสุดท้ายนี่ ดึงให้แน่นเลย นี่ครับอันเก่าเอาทิ้งไป อันที่ นี่ทิ้งไป นี่ครับ หลังจากนั้นก็บิดงอ ไอ้ตัว ปลายตอกเนี่ยก็เหน็บไว้ เหน็บไปเลย เหน็บไว้ให้ตรงไม่ตรงก็ได้ ให้ตรง ก็ดีจะได้สวย นี่ครับ มันยาวไป เราใช้มีดขอไปครับ ใช้มีด นี่ ปาดส้นออกแล้วก็ เหน็บ นะพี่น้องหมุนกลับ แล้วก็เหน็บเข้าไป ดูปลายตอกจะไม่สามัคคีกันเท่าไหร่ อ่อนไปเพราะว่าผมรัดแน่นเกิน มันจะเหน็บอยู่นะ ไม่เป็นไรพี่น้องอ่ะ แถมให้อันหนึ่งซะ แล้วก็รัดเส้นต่อไป ก็คือ เพื่อไม่การเสียเวลาก็รัดอย่างเงี้ย นี่ครับ รัดต่อซะ ถ้ายังไงก็ เหน็บซะ โอ้สอดเหน็บยากและยากมากเพราะว่ามันแน่น นี่ครับ ไม่มีเสี้ยนนะพี่น้องมันก็เหน็บเข้าไปข้างในมันจะ จิกเข้าไปข้างในอย่างเงี้ย นี่เราก็จับสะบัดให้มัน เข้าเนื้อกับต้นคันมอนนะพี่น้อง นี่ครับโอเคแล้ว คือถ้าอยากจะให้สวยงามเราก็หา ปอกอะไรมา พัน แล้ว ก็อันนี้สวยกว่าเพราะว่าผมทำใจเย็นนะพี่น้อง พอมาเข้าหน้ากล้องแล้วเหมือน ไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่ครับ ข้าวสุกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาทอดไข่เจียวกินกันเช้าๆพี่น้องครับ นี่ครับเราก็ออกได้ไม้มา น้ำหนักก็อยู่ประมาณ400กรัมพี่น้อง ก็ประมาณ300เกือบ400กรัม300-400กรัม ก็ปัด นี่ครับเป็นพ่อบ้านแม่บ้านก็ทำได้พี่น้องครับ เราอยู่บ้าน วัตถุดิบหรือว่าต้นก็ไปตัดมานะตามท้ายบ้าน ตามคันคูคันแทนาป่าหญ้า ก็หา ที่แก่ๆนะพี่น้องหน้านี้ก็คือหน้าเดือน12นี่จะแก่ เดือนได้เดือนยี่นี่แก่แล้ว พอแก่แล้วออกดอกพอออกดอกเราก็มา ตัดมาแล้วก็มาผึ่งแดดซะ นะครับ วิธีการทำไม่ยาก ใช้ไปเถอะพี่น้องเนี่ย ถ้าเราเก็บไว้ไม่เอาตากฝนนะ พอกวาดกวาดแล้วก็เอาไปเก็บไว้ให้เหมาะๆในโรงเก็บของหลังบ้านนะครับ อย่าไว้หน้าบ้าน ขอบคุณสำหรับการรับชมครับพี่น้องครับ แต่คลิปนี้มีประโยชน์ก็กดติดตามกดแชร์ช่องบ่าวมัสพาเพลินด้วยครับทำช่องมาก็จะครบขวบแล้วพี่น้อง มากๆครับพี่น้องครับ จะไป